เจริญพรโยม อืม โอ้ย อุ้ย
เอา เอาขาไม่ออก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้หลวงพี่เท่งรุ่นกลับตาลปัตร ไหนบอกว่าไม่มีพุทธคุณ แต่ปกป้องได้หมดเลยเว้ย สาธุ
สะเทือนวงการของขลังอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อหลวงพี่เท่งรุ่นกลับตาลปัตรนะคะ ตอนนี้สร้างปรากฏการณ์พิเศษค่ะ ยอดจองถล่มทลายจนเว็บล่มกันเลยทีเดียวนะคะ
นั่นคือพ่อปู่มาเสงครับ
มาเสง ทำไมไม่มาลงวะ
เออวะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
อืมไม่ใช่เหี้ยงู อืม
เฮ้ยสละรถ เฮ้ยไม่ต้องห่วงพระเฮ้ย
เอาเลย
มามามากูจัดการเองกูถอดจีวร
รถแก๊สด้วยฉีดฉีด
เอาเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอ้าว
โกรธด้วย โอ้ อ้าวเฮ้ยตั้งน้ำมันทอดแดกแม่งเลย อืมมึงก็พูดไปพระไม่ใช่กุ้งเทมปุระ
อ้าวมีอะไรช่วยไหมชีปะขาว
พระโยม
โอ้ยพระขาวโพลนเลย
เออ อาตมาขอติดรถไปที่คนนะ
นิมนต์เลยครับ
อ๋อแล้วก็ เจอปั๊มแวะปั๊มเจอคลองแวะคลองนะ
ได้เลยครับ
อืม
ขึ้นรถครับ
เอาขึ้นก่อนเลย
ไปไปไป